กรณีพบศพชาวไต้หวันเสียชีวิตในห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่งย่านบางนา สภาพนอนคว่ำ ถูกปิดปากด้วยสกอตเทปใสพันหลายรอบ มือสองข้างถูกมัดไพล่หลัง หน้าแข้งถูกรัดด้วยเข็มขัด ข้อเท้าถูกมัด เหนือคิ้วขวาถูกตีด้วยของแข็งเป็นแผลฉกรรจ์ ล่าสุดตำรวจสืบนครบาล สืบบกนห้า สืบบางนา ตำรวจท่องเที่ยว และตำรวจตม.ก็ได้ร่วมการจับกุมตัวสองชายชาวต่างชาติ นายเจนซี่เป็นชาวเมียนมา นายจอนเป็นชาวแคนเมรูน หลังจากสืบทราบว่าผู้ตายเข้าพักที่โรงแรมเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที โดยแจ้งเข้าพักคนเดียว แต่ต่อมาเพื่อนของผู้ตายก็ไม่สามารถติดต่อได้ จึงโทรมาที่โรงแรมให้เข้าตรวจสอบ พนักงานขึ้นไปก็พบว่านอนเสียชีวิตแล้ว และนี่คือวงจรปิดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่านายเจนซี่ได้เปิดห้องพัก โรงแรมเดียวกัน และมีบุคคลอื่นด้วย และมักจะเดินเข้าออกระหว่างห้องผู้ตายและห้องของตัวเอง โดยคนแรกคือชาวยุโรปผิวขาว ซึ่งก็ยังไม่ทราบชื่อ และยังหลบหนีอยู่ ส่วนคนที่เดินตามมาก็คือนายเจนซี่ชาวเมียนมา ส่วนอีกคนชายเสื้อเหลืองนี้คือนายจอนชาวแคนเมรูน โดยตำรวจได้เดินทางไปตรวจสอบห้องพักของนายเจนซี่ พักอยู่ถนนราชปรารถ ก่อนจะเชิญตัวมาที่สน.บางนา แต่เจ้าตัวให้การภาคเศษว่าได้สมัครงานผ่านออนไลน์ที่โพสต์หาคนสนใจทำงานสอดแนม สะกดรอยตามถ่ายรูปจากหญิงไทย โดยนัดหมายกันที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ย่านธนบุรี โดยก่อเหตุกับนายจรและชาวยุโรป เป้าหมายคือเพื่อเอาทรัพย์สินของผู้ตายเนื่องจากว่าหญิงไทยผู้ที่สั่งการแจ้งว่าผู้ตายมีทรัพย์สินจำนวนมากและมีประวัติอาชญากรรม จนกระทั่งวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เวลาประมาณตีหนึ่ง คนร้ายทั้งสามคนเข้าไปในห้องพักของผู้ตาย โดยชาวยุโรปเป็นผู้จับผู้ตาย นายเจนซี่เป็นผู้จับมัดด้วยเทปและเข็มขัดกับผู้ตาย นายจอนมีหน้าที่ดูต้นทางหน้าประตู จากนั้นได้รื้อค้นหาทรัพย์สินแต่ก็ไม่พบเงิน จึงได้เอาโน้ตบุ๊กและเครื่องโทรศัพท์หลบหนีไป ก่อนจะออกจากห้องผู้ตายยังไม่เสียชีวิตแต่อย่างใด ส่วนนายจอนอีกรายก็ยังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา อ้างว่าเป็นครูสอนภาษา ส่วนผู้ต้องหาอีกรายที่ยังหลบหนีก็คือเป็นคนผิวขาว ไม่ทราบสัญชาติ แต่ได้มีการสืบจับหรือออกหมายจับไว้แล้ว